สบายดีทุกๆคนเนาะมืเนี่กับซีพาไปสถานีทางรถไฟลาวจินนจากจุดที่เราอัดคลิปก็คืออยู่สถานีโดยสารสายใต้เนาะอยู่บ้านห้วยคุ้มเนาะซึ่งจะเป็นจังใดนั่นกะเขาพาไปเปพิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะได้กะจะอยู่โซนทาง ด้านหลังเนาะของสถานีโดยสารสายใต้แขวงอุดมไทเนาะตอนนี้เนาะนี่ก็จะเป็นอ่าแมา่ค้าที่กำลังขายดอกไม้อย่างเงี้ยนี่คือทางออกเนาะถ้าหาเขาเลี้ยว กัมขัวแล้วมันจะไปสู้แขวงหลวงระบางเนาะตันนี้เนาะถ้าเขาเรียกวกัมนี่ก็จจะไปทางแขวงอุดไซเนาะวันนี้เขาก็จะไปแขวงบุดไซเนาะก็จะพาไปเบิ้งสถานีรถไฟลาวจีนเนาะ วันนี้เส้นทางที่เขาเลือกเขาจะเลือกไปเสน้นทางหานาเตยเนาะเป็นเส้นทางพร้อม,มตัวเมืองเนาะโมเมนเส้นาทางเข้าตัวเมืองเนาะทือนาเตยทางเข้าเมืองจะเลี้ยวกําบกัวแล้วก็ทางไปนาเตยจะไปทางซีเนาะแล้วก็ทางไปตากแดงเมืงเองแดงจะเลี้ยวทางกําซ้ายเนาะวันนี้เขาจะพาไปซีเนาะถ้าท้าทางเมื่อทางนี้ก็จะไปอ่าตัวแมวงตรุไซเนาะ ไปทางนี้ก็จะไปาปากแบงเนาะแต่เขา,าจะขี่ไปซิซีนี้บ้างเนาะทีพาไปเบิ่งสถานีทางรถไฟเนาะตอนนี้เนาะว่าจากจุดสถานีสายใต้นี้จะไปทางไหนเนะาะไปทางเบาเทสตามมานี่ก็ได้เนาะตอนนี้มีการาแบ่งเส้นทาง เป็นเส้นทางอ้อมตัวเมืองเนาะหรือว่าเส้นทางไปทางนาเตยเนอนะอจุดที่เราอัดคลิปมากันเป็นทางบ้านห้วยผุ่มเนาะเที่ยวมานี่ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นขัวน้ำเมาส์เนาะตอนนี้เนาะหัวน้ำเมาส์ที่ไหลผ่านเนาะ เป่นน้ำม้าวมันจะขี่รถไปเรื่อยๆเนาะก็เป็นบรรยากาศของอ่าแขวงรุมไซเนาะตอนนี้เนะาะทางมึงไซแขวนรุมไซเขาเนาะดูกำน,นั้นก็จะเป็นทางบ้านอ่าห้วขุ้มเนาะคุนเนาะ เอามาทางร้อมส่วมเมืองพี่น้องค้างเส้นนี้ก็จะเล่นไปสู้คุณแรเกเข็ยนนบเตยน้ำหม้อพี่น้อ ภูคอนกนะินะตอนนี้เนาะบริเวนทางแด,งดต้นะสำหรับยูชุดนี้เนะทางภูคอนกิจใช้กันยะาโอ้ถือว่าเรากำลัง นลายจะเป็นรถบรรทุกเนาะที่เที่ยวทางเส้นนี้กับพราะว่ามาคทาพอ้อมเทศบาลแข่งอุดมไจเนาะตอนนี้เนาะ ถือว่า,ม,าม,นนมีการสอมเพลงเนาะสำหรับตอนนี้เนาะมีการสอบเปลง ก่อนบ่ค่อยเป็ดจงนี่เนาะทางเสร็จนี้เนาะตอนนี้กำลัง่าสอบแปลงขึ้นไม่เนาะ นี่ก็จะออกไปสู่ทางอ่าหนา้าเซ่าเนาะตอนนั้นเนาะงเส้นทางหน้าเซ่าที่แยกออกมาจากอ่าพับสลิกาแล้วแถวนั้นเนาะ มื่อนี้กัลมเฮงขนาดเนาะลมเฮงลายเนาะห <ลง S 1> ้องน้แล้วั้เนาะรกซีสถานีรถไอาลาจีนอยู่แปลงลูกไซกันเนาะ ôm hèn cả nát nó, là là trên tuyến đường ôm nó thì bảo thiết xây lêch má. โค้งอยู่จุดนี้เนาะเข้าไปทางนาเลเนาะถ้าหากไปซื่อๆทางพุทนกว่าจะไปซอดใส่ทางนามโมเนาะเมืองนามโมเนาะขึ้นเมืเองนามโมกัน พอพอเท่าไหร่กันจะวอดเขตป่าทางแยกเนาะตรงนี้เนาะทางแยกไปอ้างน้ำหินเนาะอยู่ทางด้านเหนือเนี่ยนะทางแยกไปอ้างน้ำหินถือว่าเลี้ยวขวาเนาะสำหรับเออเลี้ยวซ้ายเนาะสำสำหรับทางแยกไปทางน้ำหินแบไปทางนี้เนาะถ้าไปบั้นทิ้งก็ะจะไปทางนี้เนาะ หัวน้ำหินเนาะนี่เนาะทางนาเรเนาะตอนนี้เนะาะเดีายวมาเนี่ยนะมีการซ่อมเปล่งทางไหมเนาะตอนนี้เนาะ จะเทเป็นเอ่าเทต้งนอทางกอนกีดนะตอนนี้เนาะ<ม>ยังบอท,ทันสำเร็จแคนน้อยจากเรื่องเที่ยวเที่ยวนี่เนาะสถานีแขงรุดมไซก็จะอยู่ทางด้านเีนือนอะเที่ยวเขาท อ,อ้อมไปหาเนาะจากชุดนี้เนาะเราจะพาไปเป็งทางด้านหน้าเลยเนาะชุดนี้ก็เป็นทางรถกล้องอสถานีนทางรถกล้องทางรถไปนาะตอนนี้เนาะไปหาสถานี หากเมื่อ,อยูอทางน้ำกัวนี่ก็จะไปทางบ้านทีเนะาะหทางเลี้ยวกำนี้ก็จะไปสู่สถานีเนาะเดี๋ยวจิพาพิ่็สถานีาแขวงหลบไซปเป็นนาะงวันนี้ ตัวหน้าเลยเนาะสถานีกั้ขี่รถพร้อมพร้อมเดินเนาะพุ่งวัดพูทธากับจะอยู่าทางพุ่งเนาะพี่เนอะ,ะ,นอะโอ้มีอีกเส้นทางหนึ่งเนาะที่อ่าไปหาบ้านทินกับตัดไปชุดนี้เนาะ ก็คือสถานีแห่งโมไซน์นะวันนี้ก็แดดย้อนแสงเนาะไม่ค่อยเห็นดีกว่านิด ก็คือสถานีแขวงอุด,ดมใซเนาะจากจุดที่เขามาเนาะให้พี่น้องได้เบ่งเนาะ